เดี๋ยวพี่เจมส์จะทดลองขับนะครับ เดี๋ยวจะไล่ให้ทีละเกียร์นะครับ ให้รู้ว่าคันนี้มันใช้ได้นะครับ คันนี้มันเอาได้นะ คันนี้มันจบงานได้นะสวยๆนะครับ เดี๋ยวพี่เจมส์จะไล่เกียร์นะครับ เดี๋ยวระหว่างรอมือถ่ายคลิปนะครับนะ ระหว่างครับระหว่างรอนะครับเดี๋ยวให้ชมรถก่อนนะครับ สวยๆนะ3408 DT DT นะไม่ใช่ DI นะ คันนี้ไปพร้อมเวทนะ คันนี้ไปพร้อมเวทยางเอาได้นะยางเอาได้สี่เส้นแหละก็ยางดีสี่เส้นแหละไม่ขี้เหร่ไม่ขี้ล้ำขี้เหร่นะคันนี้เอาได้จบงานได้นะมันก็มีรั่วซึมบ้างตามอายุนะครับ ก็อย่าไปซีเรียสนะครับมันคือมันยังใช้งานได้อยู่ แต่ถ้าตรงไหนอยากให้ทำได้นะครับ แต่ขอคิดตังค์เพิ่มนะแต่ขอคิดตังค์เพิ่มเอาความจริงเลยนะครับคันนี้ได้ไม่กี่บาทคันนี้ได้ไม่กี่บาท ผมทำโปรโมชั่นด้วยเหลือ 125,000 บาท เอาราคานี้นะ ขอคนรับได้ราคานี้นะ อย่าต่อพี่เจมส์เลยนะครับ อย่าต่อเลยนะครับ ราคานี้เราก็ได้นิดเดียวนะครับนะ ได้นิดเดียว มีทั้งค่าเช่านะครับ มีค่าเช่าพื้นที่นะครับ แล้วก็มีพนักงานอยู่เบื้องหลังนับ10ชีวิตนะ พนักงานเบื้องหลังนับ10ชีวิตนะอ่ะให้พี่เจมส์เถอะราคานี้ 125,000 บาทอ่ะ เดี๋ยวเราไปชมระบบ เราไปชมการทดลองขับกันนะครับ ระบบเกียร์ต่างๆนะครับนะว่าใช้งานได้ไหมนะครับเกียร์หลักนะครับ เกียร์หลักเกียร์รองนะครับเกียร์หลักเกียร์รอง four wheel ต่างๆนะปั่นต่างๆพี่เจมส์ปั่นให้ดูแล้วนะครับนะเดี๋ยวพี่เจมส์ขอเวลาสักครู่นะครับนะเดี๋ยวขึ้นไปนั่งขับให้ชมนะครับ ก็สวัสดีคุณพ่อคุณแม่อีกรอบนึงนะครับ วันนี้พี่เจมส์จะมาทดลองขับให้ฟังนะครับ ให้ดูนะครับว่า เกียร์ทุกเกียร์มันใช้ได้นะครับ มันใช้ได้หมดนะ ระบบต่างๆคันนี้ถือว่าดีนะครับ เริ่มจากนะครับพี่เจมส์ไล่จากเกียร์ slow นะครับ คือเกียร์หนึ่งนะครับ เกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งนะครับ อันนี้คือเกียร์หนึ่งนะสังเกตเท้าพี่เจมส์นะเกียร์หนึ่ง เกียร์สองนะครับ เกียร์สองเกียร์สอง slow คือมันใช้ได้หมดนะ เกียร์สามนะครับ เกียร์สาม เกียร์สี่นะเกียร์สี่ก็จะมีความเร็วนะครับ เกียร์สี่ก็จะมีความเร็ว อันนี้พี่เจมส์จะใช้เกียร์ high นะครับ ต่อไปนี้เป็นเกียร์ high เป็นเกียร์ high นะครับ เกียร์ high 1นะครับ จะมีความเร็วขึ้นนะครับ เกียร์ high 1เกียร์ high 2นะครับ เกียร์ high 2เดี๋ยวขออนุญาตถอยหลังก่อน ตัวนี้เป็นเกียร์ high 2นะครับเดี๋ยวพี่เจมส์ถอยหลัง ตัวนี้เป็น3นะครับ3ก็จะมีความเร็วนะครับ3ก็จะมีความเร็ว อันนี้4ตัวนี้เกียร์ high 4นะครับรถก็จะมีความเร็วหน่อยนะครับ เกียร์ทุกเกียร์ใช้ได้นะครับ ก็ขอฝากด้วยนะครับ 125,000 บาท อย่าต่อเลยนะ อย่าต่อเลยลดราคาให้แล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ